ครับแล้วเราก็มาถึงร้านอาหารที่ถึงชวนนะครับ ร้านอาหารที่ถึงชวนซึ่งเป็นร้านอาหารกลางวันใน สิบสอง ปันนานะครับ จัดสถานที่เอาไว้อย่างดีทีเดียวนะครับเป็นแบบห้องๆนะครับ เป็นแบบ private ทีเดียวนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ในหนึ่งห้องก็มีหนึ่งโต๊ะนะครับ ห้องที่ใหญ่หน่อยก็มีสองโต๊ะด้วยกันนะครับ เป็นห้องแอร์นะครับ ก็ ปกติก็จะไม่ค่อยได้เปิดแอร์เพราะว่าเป็น อากาศหนาวเย็นอยู่แล้ว
ออกไปแล้วแล้วขวามืออาจารย์ค่ะ เจรักคะที่ห้องน้ำแข็ง
จะเป็นลักษณะเป็นห้องๆนะครับ หนึ่งห้องเนี่ยนะครับก็อย่างที่กลับเรียนว่ามีหนึ่งโต๊ะบ้างสองโต๊ะบ้างซึ่งก็นะครับถ้าห้องใหญ่ก็จะมีสองโต๊ะด้วยกันนะครับ อาหารมาแล้วครับ เป็นปลานะครับ
เป็ดปักกิ่งสุดยอด มีซี่โครงหมูเป็ดปักกิ่ง ผัดไข่เจียว เต้าหู้ทรงเครื่อง
นี่ไม่ไงอยู่ในถ้วยนะเนี่ยเราต้องกินห่อแบบนี้
ซี่โครงหมูอ่าง
นี่นี่
ซี่โครงหมู
วิธีกินนี่
ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ
ตำหมดเทศไว้ตำหมดเทศ
ขนมจีนข้ามสะพาน
ตะเกียบเลยได้ป่ะ
ได้ตะเกียบได้
ไม่ว่าอย่าเอามันเป็นไม่เพชร
เหมือนกรอบเปี้ยแน่ เปี้ยกรอบ
好，我要冰块，谢谢。
ไข่เจียวไม่มีข้าว
นี่นี่เลยสั่งจากเจ๊รัชชานี่เลยให้เขาสั่งมาอีกครับ
ตัวที่ครับ ครบเลย
ไม่เอา
อ๋อได้ได้ครบครบเลยป๊อปป๊อปป๊อป
หยิบหยิบมาที่ไอ้หยิบครกมาที่
ตั้งกัน
อย่าตั้ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตั้งงานตั้งงานจะได้กินเหงา
ตั้งไกลๆก็
ตั้งเลยนี่เอา
ครับก็
ไม่